ถ้าพรุ่งนี้ เหลือเวลาอยู่แค่12ชั่วโมงแล้วกัน <laughs> เหลือเวลาอยู่24ชั่วโมงไปเลยอะ ถ้าพวกเราเหลือเวลาแค่24ชั่วโมงโลกใบนี้จะแตกสลาย พระอาจารย์จะพูดธรรมะ24ชั่วโมงเลย พระอาจารย์จะไม่ไปไหน พระอาจารย์จะพูดธรรมะ24ชั่วโมง เอาแบบละเอียดจิ๊บด้วยหัวใจ พระอาจารย์จะบอกพวกเราว่า ทุกคน โลกใบนี้เขาเป็นของเขาอยู่แบบนี้แหละ เขาเกิดมาเพื่อแตกสลาย พวกเราแค่มาอาศัยอยู่ในโลกใบนี้นะ พวกเราคือจิต อันเป็นธาตุต้นกำเนิดนะ เป็นธรรมธาตุ เป็นเนื้อความว่างเปล่า เป็นเนื้อธาตุที่ใสมากเพียวมาก พวกเรา เป็นธาตุบริสุทธิ์ที่มีมาก่อนทุกสรรพสิ่ง พวกเราคือจิตคือธาตุบริสุทธิ์นะ ธาตุตัวนี้จริงๆก็ไม่มีชื่อนะ พวกเรามาอาศัยอยู่ในโลก พวกเรามาอาศัยนะ และโลกนี้เกิดมาเพื่อแตกสลาย พวกเรา มันไม่ใช่ ของของเราหรอก พวกเราแค่มาอาศัยเพื่อมารู้จัก ธาตุต้นกำเนิดก็แค่นั้น พวกเราอย่าไปวิตกกังวล โลกใบนี้มันเกิดมาเพื่อแตกสลายแบบนี้แหละ มันปรากฏ ตั้งอยู่แล้วก็แตกสลาย พวกเรารู้ไหมว่าแม้แต่ร่างกายนี้ มันก็เกิดมาเพื่อแตกสลาย พวกเราจะ ไปทุกข์ทำไม ความจริงนี้มันจริงอยู่แบบนี้ พวกเราจะหลงไหลว่าเป็นเรา ไปเพื่ออะไร ความจริงคือร่างกายนี้เกิดมาเพื่อแตกสลาย มันจริงอยู่ตลอดเวลาเลย แต่เรา ซึ่งเป็นธาตุบริสุทธิ์ไม่เคยเกิดไม่เคยแตกสลายนะ รู้ไหมว่า ร่างกายนี้จะแตกสลายมากี่ครั้งก็ตามนะ แต่จิตเราไม่เคยเคลื่อนเลยแม้แต่เสี้ยวธุลีจิตของพวกเราไม่เคยเกิดไม่เคยแตกสลายไม่เคยไปไม่เคยมาเป็นอมตะธาตุ พวกเราอย่าไปกังวลเพราะพวกเราไม่ใช่ร่างกายนี้ พวกเราไม่ใช่โลกใบนี้ พวกเราคือธาตุบริสุทธิ์เป็นธาตุต้นกำเนิด